สำหรับขั้นตอนและวิธีการสแกนเอกสารไปไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นรูปภาพหรือว่า PDF นั้น วิธีการมีแค่การสแกนจากโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์เท่านั้น เนื่องจากการสแกนบนตัวเครื่องสแกนโดยตรงเนี่ยจะเป็นการถ่ายเอกสาร เรามาดูกันเลยว่ามีขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็เปิดฝาขึ้นมา ใส่สิ่งที่เราต้องการจะสแกนลงไปเราขอใส่เป็นเอกสารตัวนี้ วางลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่คอมพิวเตอร์ เราจะใช้ซอฟต์แวร์ของ HP โดยตรงเลย ก็จะเป็นตัวนี้ HP SCAN จริงๆแล้วเราสามารถใช้เป็นตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์อื่นๆก็ได้ที่มีคุณสมบัติในการสแกน รอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็น option ตรงนี้ scan shortcut เราสามารถสแกนเป็นอะไรก็ได้ ตามนี้ อย่างเช่นว่าเราต้องการสแกนเป็นไฟล์ PDF เราก็เลือกอันแรก Save as PDF ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็มาตั้ง option ตรงนี้ ถ้าหากไม่รู้ว่าเราจะตั้งอะไรเราก็สามารถกดสแกนได้เลย กดสแกนปึ๊บ ส่วนตรงนี้ถ้าหากสมมติเป็นรูปภาพเราสามารถตั้งได้ ถ้าเกิดเป็นเอกสารก็เรียกเป็น document อันนี้แนะนำ ส่วนอย่างอื่นไม่ต้องตั้งก็ได้ เสร็จแล้วกดสแกน รอสักครู่หนึ่งนี่ ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วคราวนี้เราก็ทำการกด save ตรงนี้ ขอเลือกไว้ที่ Desktop ปึ๊บ save เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าไฟล์ที่เราได้เป็นยังไง ขอเปิดขึ้นมาเลย อันนี้เราก็จะได้ไฟล์เป็นแบบ PDF เรียบร้อยแล้ว ต่อไปถ้าหากสมมติว่าเราอยากได้ไฟล์ที่เป็นประเภทรูปภาพทำอย่างไรเราไปดูกันกดปุ่มกลับตรงนี้ เราก็เลือกคำว่า save as JPEG หลังจากนั้นเราก็ทำการสแกนตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเซฟได้เลย กดเซฟตรงนี้ บันทึกไปที่หน้าจอ กดเซฟ เรียบร้อย นี่ ไฟล์นี้อยู่ที่หน้าจอ นี่ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสแกนเป็นรูปภาพและ PDF โดยใช้เครื่องปริ้น HP 580 นะครับ ส่วนตัวซอฟต์แวร์ถ้าหากท่านผู้ชมยังไม่มีเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชมครับ